อิหม่ามอัชชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านให้เหตุผลว่าพระนามชื่อของอัลลอฮ์ไม่ใช่เป็นสิ่งถูกสร้างอยู่ในหนังสืออิหม่ามอัชชาฟีหรือหลักความเชื่อของท่านอิหม่ามอัชชาฟีโดยที่มีผู้รายงานนั่นก็คืออันฮักการีหน้าที่แปดท่านอิหม่ามอัชชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านมีจุดยืนในเรื่องของการสาบานด้วยกับพระนามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่งบอกว่าพระนามชื่อของพระองค์นั้นไม่ใช่เป็นสิ่งถูกสร้างอยู่ในหนังสืออันอัสมาวัสซิฟาตของท่านอิหม่ามอันบัยฮะกีเล่มที่หนึ่งหน้าที่หกร้อยยี่สิบมีสายรายงานจากท่านอัลรอบียะบินสุไลมานอันนะฮูกอละซะมิอตุชชาฟีอียะรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านอัลรอบียะบินสุไลมานเนี่ยท่านได้ยินท่านอิหม่ามอัชชาฟีได้กล่าวว่าอัสมาอุลลอฮ์วะซิฟาตุฮุฆอยรุมัคลูกะฮ์พระนามชื่อต่างๆของอัลลอฮ์หรือคุณลักษณะต่างๆของอัลลอฮ์ไม่ใช่สิ่งถูกสร้างอยู่ในหนังสือหลักความเชื่อของท่านอิหม่ามอัชชาฟีเล่มที่แปดและสายรายงานของท่านฮักการี